ร้านนี้คอนเซปต์น่าสนใจมากเลยนะทุกคน เห็นปะ120 บาท 40 แคลอย่างเงี้ยแบบวันนี้คุณกินผักสดหรือยัง อ่านก็อาจจะงงใช่ไหมแต่พอมาดูไปก็คือเขาอ่ะจะให้เราเลือกก่อนว่าเราอ่ะจะเอาแบบผักเป็นอะไรอ่ะ เป็น green ก็คือเป็น wheatgrass เป็นผักใบเขียวอย่างเงี้ยใช่ปะเป็น beta คือเบต้าแคโรทีนแบบแครอทแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็น red เป็นพวกบีทรูทอะไรเงี้ยเนี่ยฉันไปสั่งมา อันนี้เป็น เบต้าแคโรทีนแต่ความเก๋คืออะไรรู้ปะคือถ้าเรากินน้ำผักแบบเขียวๆอ่ะมันก็ไม่อร่อยใช่ปะ เหมือนเนี้ยแต่ฉันรู้ปะฉันเอาไปใส่รสอะไรฉันใส่รสเชอร์รี่ไว้ เขาแนะนำให้เป็นเบต้าแคโรทีนไว้ใส่เชอร์รี่แล้วใส่ sparkling ก็คือเป็นแบบซ่าๆ แล้วนางบอกว่า 40 แคล ฉันงงมากคืออร่อยมากแล้วคือแบบหวานด้วยนะไม่ใช่ไม่หวานนะแต่มันเป็นหวานแบบเออมันอาจจะหวานธรรมชาติแล้ว 40 แคลอะแก เก๋มากคือเทรนด์สุขภาพเนี่ยมาแรงสุดๆไม่ว่าใครก็ตามนะฮะคือแอมคิดว่าลองผนวกเรื่องของแบบสุขภาพนะลงไปในธุรกิจของคุณดู ลองใส่ไปซิว่าคุณจะเอาสุขภาพใส่ไปในร้านหมูกระทะได้ยังไง คุณจะเอาสุขภาพใส่ไปในวิตามินของคุณได้ไง คุณจะเอาคำว่าสุขภาพใส่ลงไปในเตียงนอนใส่ไปทุกอย่างอะเมื่อไรก็ตามมีคำว่าสุขภาพมี healthy มีอะไรแบบเนี้ยมันก็สามารถขายแบบราคาสูงขึ้นได้ อย่างเนี้ยราคาก็ไม่ถูกนะ แก้วใหญ่อ่ะ120 บาทอ่ะ อันเนี้ยแก้วเนี้ย120 บาทอ่ะ แล้วมันก็แบบเอออันนู้นอันนี้ได้ นี่น่าสนใจนะฮะ เป็นแบบร้านหนึ่งที่เชียงใหม่นะฮะชื่อ Green Warrior เลิศโมเดลนี้ปังค่ะ